大家好สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า 到处 到处 อยู่ใน HSK4 แปลว่า ทุกที่ ไปทั่ว เต็มไปหมด หรือทุกหนทุกแห่ง เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 他忘记关水龙头，现在厨房里到处都是水。他忘记关水龙头，现在厨房里到处都是水。เขาลืมปิดก๊อกน้ำ ตอนนี้ในครัวเต็มไปด้วยน้ำ และตัวอย่างที่ 2公园里到处都是小孩子。公园里到处都是小孩子。ในสวนสาธารณะมีเด็กๆอยู่เต็มไปหมด
แล้วกลับมาพบกับ HSK6วันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน